เวลา 17:42 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารบุญญาวาส วัดธรรมมงคล เถาบุญนนทวิหาร เขตพระโขนง พระราชทานน้ำหลวงสมศพ สมเด็จพระญาณวชิโรดม วิริยังค์ สิรินธโร ในการนี้ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงวางพวงมาลาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนี พันปีหลวง และพวงมาลาส่วนพระองค์ที่หน้าโกศศพ พร้อมกันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และพระบรมวงศานุวงศ์ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม และโปรดให้เชิญพวงมาลาพระราชทานและพวงมาลาประทานไปวางที่หน้าโกศศพด้วย สมเด็จพระญาณวชิโรดมเดิมชื่อวิริยังบุญทีกุล เป็นบุตรของขุนเพ็ญพาชนารมกับนางมั่นบุญทีกุล เกิดเมื่อวันที่ 7 มกราคม 2463 จบชั้นประถมปีที่ 4 จากนั้นบรรพชาเมื่อปี 2478 ณ วัดสุทธจินดาวรวิหาร จังหวัดนครราชสีมา ได้ติดตามหลวงปู่กงมา จิระปุญโญ ออกธุดงค์ตามป่าเขาลำเนาไพรเพื่อแสวงหาที่วิเวกต่อมาในปี 2484 ได้อุปสมบท ณ วัดทรายงามจังหวัดจันทบุรี และได้ติดตามหลวงปู่กงมาเดินธุดงค์ไปยังที่ต่างๆเป็นเวลา 8 ปี และมีโอกาสพบกับพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต โดยหลวงพ่อวิริยังได้เป็นอุปถากรวม 9 ปี ได้เดินธุดงค์กับพระอาจารย์มั่นเรียนธรรมะอันลึกซึ้ง จนได้เผยแผ่คำสอนแก่สาธารณชนในหนังสือมุตโตไทย สมเด็จพระญาณวชิโรดมได้สร้างวัดทั้งในประเทศและประเทศแคนาดา ตลอดจนศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก โรงเรียน โรงพยาบาล วิทยาลัยสงฆ์ มหาวิทยาลัย และสถาบันต่างๆ ดำรงตำแหน่งสำคัญเช่น เจ้าอาวาสวัดธรรมมงคล เถาบุญนนทวิหารตั้งแต่ปี 2506 จนถึงปัจจุบัน ประธานกรรมการคณะสงฆ์ธรรมยุตในประเทศแคนาดาตั้งแต่ปี 2543 ถึงปัจจุบัน และมีผลงานการประพันธ์เช่น มุตโตไทย บันทึกคำสอนของพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ประวัติพระอาจารย์มั่นภูริทัตตเถระ ชีวิตต้องสู้และคุณค่าของชีวิต สมเด็จพระญาณวชิโรดมถึงแก่มรณภาพด้วยโรคชราเมื่อวันที่ 22 ธันวาคม 2563 สิริอายุ 100 ปี 80 พรรษา ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานโกศมณฑปพร้อมเครื่องประกอบเกียรติยศ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมรับศพไว้ในพระบรมราชานุเคราะห์โดยตลอด สมเด็จพระกนิษฐ